อันแค่เนี้ย อันแค่เนี้ยแต่ทรงพลังมาก ผมเกริ่นให้สักนิดนึง ใครที่เคยเล่น Windows ประกอบคอม Windows มาเนี่ย ถ้าพูดไปจะอ๋อเลยว่ามันแรงประมาณไหน มันแรงชนะ ไอ เก้า Gen สิบสี่ อะครับผม จริงๆตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ ก็เกือบปีแล้วแหละ จน เอ็ม ห้า จะออกแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งจะมีเวลารีวิวนะฮะ ผมใช้มาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วก็คือเลยครึ่งปีมาแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเครื่องที่ไม่เคยว่างหยิบมารีวิวเลย เพราะว่ามันถูกใช้งานตลอดนะครับ จะบันทึกเสียง บันทึก โอ บี เอส ตัดต่อวิดีโอทุกอย่างที่เห็นในช่อง POLYPIG เนี่ย ผ่านเจ้าเครื่องนี้มาตลอด หก เดือนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมี MacBook Air แล้วก็เลย มี room ว่างในการพาน้องคนนี้มารีวิวนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ดีไซน์ก่อนดีกว่า อ่า คุยเรื่อง Apple คุยเรื่องดีไซน์ สเปคเดี๋ยวว่ากันนะครับผม เดี๋ยวจะ overwhelm กันก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ย จะเห็นเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อเพียบเลย เห็นปะ ชึบ นี่ ที่เห็นนะครับ ฝั่งนี้ก่อน เราเริ่มไล่ไปตั้งแต่อันนี้ power Gigabit Ethernet หรือว่าพอร์ต แลน นั่นเองครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ฝั่งเนี่ยเป็น Thunderbolt สี่ สาม อันนะครับ อ่า ถ้าเกิดซื้อเป็นตัว เอ็ม โฟร์ Pro เนี่ยจะได้เป็น Thunderbolt ห้า แต่ถ้าเกิดซื้อเป็นตัว เอ็ม สี่ ธรรมดาเนี่ยด้านหลังจะเป็น Thunderbolt สี่ นะครับผม ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีอีก สาม พอร์ตนะครับ ก็คือจะมี ยู เอส บี ซี สาม สิบ กิกะบิต นะครับ อีก สอง อัน แจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี เครื่องมันเล็กมากเนี่ย ดูมือผมดิ เห็นป่ะ มันอันแค่เนี้ย มันอันแค่เนี้ย คือ คุณไม่มีทางที่จะประกอบคอม Windows ขนาดเท่านี้แล้วได้ความแรงเท่านี้แน่นอน ไม่มีทางผมเล่นคอม Windows มาก่อน ผมยืนยันเลยนะครับ คอม Windows ถ้าเล็กๆนะ แบบ Mini ไอ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย ประกอบเครื่องนึงก็แบบหู ห้าหมื่น หกหมื่น นะ ถ้าจะเอาให้ดีหน่อยอะ แต่เนี่ยเครื่องเนี่ยนะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาท อ่า ในรุ่นเริ่มต้นนะครับผม มันจะมีข้อเสียที่หลายคนพูดกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชินไปแล้ว ก็คือเรื่องของสวิตช์เปิดปิด ที่มันอยู่ใต้เครื่อง ไม่เป็นไร เวลาผมเปิดผมก็ อ่า สมมติมันตั้งอยู่บนโต๊ะอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมก็แค่หยิบขึ้นมาแล้วก็เปิด แล้วก็วางไป แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ ชินแหละ ด้านหลังก็ ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นช่องระบายอากาศ เป็นฐานวางของมันนะครับ ประมาณนี้ครับ ดีไซน์เล็กน่ารักครับ จัดโต๊ะได้ ใครสายจัดโต๊ะคอมก็มินิมอลดี เล็กดีนะครับ ในกล่องเนี่ยไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ มีแค่ตัวเครื่องกับสายไฟหนึ่งเส้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกอย่างที่เหลือหลังจากนั้นคุณต้องซื้อเองหมดเลย จอกล้องคีย์บอร์ด เมาส์ ต้องซื้อเองนะครับ ถ้าใครใช้ trackpad ก็ต้องซื้อ trackpad แยกเอง อ่ะ มันก็จะมีเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นมาให้เราปวดหัวในการเลือกนะครับ ว่าแบบว่าจออันไหนมันจะเข้ากับ Mac Mini เสียบได้ทุกจอครับ ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบได้ทุกจอนะฮะ บางทีบางคนไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าเกิดสายทำงานก็ค่อยคิดเยอะหน่อยก็ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับดีไซน์ของ Mac Mini นะฮะ ทีนี้ครับมาคุยกันถึงเรื่องสเปคกันบ้างครับ สเปคเนี่ยนะฮะ โอเคแหละทุกคนรู้กันชิป เอ็ม สี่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  ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกับใน MacBook Air ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย อ่ะ จะขยับไปนิดนึง เป็นตัวเดียวกับใน MacBook Pro ตัวเริ่มต้น อ่า จะเป็น เอ็ม สี่ ตัวเดียวกัน เป็น สี่ P Core แล้วก็ หก E Core นะครับ อ่า จะเป็น Hybrid Core นะ แล้วก็จะมี จี พี ยู อีก สิบ Core นะครับผมก็คือในเรื่องของงานกราฟิก งานอะไรต่างๆ เนี่ย คือทำงานได้แบบสบายๆ มาก ผมตัดงานเนี่ย สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ในช่องผมเองเนี่ย ถ้าเกิดดูกันเนี่ย เอ่อ ไฟล์เนี่ย ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเป็น ถ้าถ่ายจาก Canon อ่ะ จะเป็น สี่สองสอง สิบ บิต นะครับผม เป็น C-Log สาม อ่า แล้วก็มาเกรดสีอะไรเงี้ย มันก็ทำได้นะครับผม คืองานหลักๆเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือผมจะใช้ Premiere Pro กับ Photoshop สอง อันเนี้ยเยอะๆเลยนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อีกอย่างที่มันทำได้ดีก็คือเรื่องของอุณหภูมินะฮะ เรื่องของ thermal throttling เนี่ย ก็คือการที่เวลาเครื่องมันร้อนแล้วทำให้ ซี พี ยู drop พลังงานลงเนี่ย อันเนี้ยจะไม่ค่อยเจอ จะไม่เหมือน MacBook Air MacBook Air มันไม่มีพัดลมเนาะ มันใช้ตัว body มันที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยในการระบายอากาศ แต่ตัวเนี้ยเขามีพัดลมให้ พัดลมแบบ ก็คือช่องที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย เป็นช่องให้ลมเข้าออกของพัดลมนะฮะ ข้างในมีพัดลมเป่านะครับผม มันเหมือนอะไรอะ ถ้าผมพูดง่ายๆนะ มันคือ MacBook Pro ที่ตัด Touch ไอ ดี ออก ตัดคีย์บอร์ดออก ตัดจอออก ตัด Touchpad ออก เหลือแค่ตัว body มันไปเสียบจอเสียบเราเอง อะไรอย่างนี้ครับ ขนาดเล็กพกพาไปใช้งานข้างนอกได้ เผื่อใครที่อยากจะมีจอพกพา มีคีย์บอร์ดเมาส์พกพาอะไรเงี้ย ก็เอาไปใช้ได้นะครับผมพกไปข้างนอกได้ พกไปมหาลัยได้เวลาวันไหนมีแบบทำโปรเจกต์จะต้องแบบว่าค้างคืน อ่า อะไรอย่างเงี้ย พกตัวนี้ออกไปนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูกับโปรเจกต์ที่ผมใช้ตัดต่อจริงเลย แล้วก็ทดสอบเล่นเกมด้วย อันเนี้ยเล่นเกมได้นะครับ ผมใช้เล่นเกมด้วย เป็นปกติด้วยนะฮะ อันนี้นะครับก็คือ Mac mini นะฮะ เครื่องนี้เลยที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องตอนนี้เรียบร้อยนะครับ อย่างแรกเรามาทดสอบการทำงานก่อนดีกว่า ก่อนจะไปเล่นเกมกันนะฮะ เริ่มที่โปรเจกต์นี้ก่อน iPhone สิบหก อ่า รีวิว iPhone สิบหก โปรเจกต์นี้มีความพิเศษยังไง ทำไมต้องมาทดสอบกัน คือมันเป็นโปรเจกต์ที่ เดี๋ยว locate ไฟล์ locate ไฟล์อะไร เออ มันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นไฟล์ สี่สองสอง สิบ บิต นะครับ C-Log สาม นะฮะ แล้วก็มีการ grading สีนะครับผม จะเห็นว่า นี่ถ้าดูตรงนี้ ดูตามเมาส์ผมนะฮะ นี่เมาส์ผมอยู่นี่ เนี่ย adjustment layer พวกเนี้ย คือ layer ของการ grading สีนะครับผม อ่ะ ผมลองปิด เห็นปะนี่ ตึ๊ดนี่ grading สีนะครับผม ให้มันเข้มข้นขึ้น แล้วก็ไฟล์ตัวไฟล์ปุ๊บนี่จะเป็น สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะครับผมเห็น playback ปะคือเอาจริงอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็วในการ Export ขนาดนั้นนะครับ ด้วยนิสัยการทำงานส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะเผื่อเวลาในการ Export แต่ผมซีเรียสในการตัดต่อประสบการณ์ในการทำงานในการตัดต่อ Workflow ที่มันลื่นๆ มากกว่า ซึ่งอันนี้ค่อนข้างลื่นเห็นปะผมเลื่อนไทม์ไลน์เข้าออก อันนี้ Preview หนึ่งส่วนสี่อ่ะ Preview Full เลยนะครับ สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรม สิบ บิต อย่างเงี้ย
เป็นแบบ
สบายๆ นะครับ
ผมอีอ่ะ ฉันกดจาก
เบาเสียงหน่อยจื้อเอียเห็นปะ
แล้วดูเป็นคนทันสมัยอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้
กด play มานะครับ
ได้ว้าวอยู่
กด play เป็นมา กด play เป็นมา อ่ะ ลองทำสีให้ดูหน่อย ว่ามันจะมีการแบบว่าเรียกว่าไงอ่ะ delay ไหม เวลาดึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยดึงสีเนี่ย ส่วนใหญ่บางคอมบางเครื่องอย่างเช่นผมใช้ตอนเออ Air เอ็ม วัน อย่างเงี้ย เวลาดึงสีมันจะต้องรอหน่อยนะครับ เหมือนแรมมันทำงานไม่ทันอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยดูนะ เนี่ย exposure ดึงขึ้นดึงลงมาตามมือนะครับ preview ตามมือ เห็นป่ะ เห็นป่ะ preview ตามมือนะ อ่า เนี่ย contrast อันนี้ไม่เท่าไหร่ เอช แอล เราลองเลือกสีซิ นี่ชิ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 เออเออเออนี่ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ดึงดึงชมพูไป ดึงเขียวหน่อย นี่ ดึงติด ติด เออ มาทางนี้ มาทางนี้ เออ เออ ติดเขียวหน่อย sharpen เราลบ sharpen หน่อยละกัน สัก นี่สามห้า denoise มันซะหน่อยนะครับผม
Resident Evil
สบาย สบายสบายเลยนะครับ สบายสบาย เราลองนี่ก่อน export นี่คือที่ผมใช้ export ปกติเลยก็จะเป็น Match Source Adaptive High Bitrate ก็คือตัดยังไง export มาอย่างนั้นนี่ เห็นปะ โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ อันเนี้ยเราเห็นว่ามัน สี่สิบสาม นาทีใช่ปะมันดูเหมือนนานใช่ไหม แต่ว่าเครื่องเนี้ยความเจ๋งของมันคือผมทำอย่างอื่นไปด้วยได้ ผมเปิด Photoshop ซ้อนแม่งเลย เราตัดคลิปเสร็จเราทำเราทำปกคลิปต่อได้เลยเนี่ย แล้วคลิปผมก็ไม่ได้แบบว่า มันก็มี layer ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ดูซะก่อนนะครับผม เนี่ยเห็นปะ จึ๊ดจึ๊ดนี่ เนี่ย เลื่อนได้ปกตินะครับนี่ นู่นนี่นั่นนะฮะ Photoshop ใช้ซ้อนเลยแล้วเนี่ย ระหว่างเนี่ยเห็นปะ น้องคนนี้ Export อยู่นะครับเนี่ยอ่าเนี่ยเราไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ให้เห็นชัดๆนะ นี่ ป๊าบเห็นปะ ยังทำงานอยู่ นี่ สบายๆเลยนะครับผมนี่ สามารถที่จะ ทำนู่นนี่นั่นได้ปกติ ใส่เฟกสีลองปรับเบอร์ปรับเบอร์ เนี่ย preview ทันทีทันใด นะครับทั้งที่ฝั่งเนี้ย Export อยู่นะ อ่า ก็ประมาณนี้คือ workflow ผมเนี่ยสบายๆมากทำปกไปด้วย Export งานไปด้วยหลังจากตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ยสบายมากทีนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ไอวิดีโอขนาดเท่าเนี้ยสามสิบนาทีสี่สิบสี่วิเนี่ยมันใช้เวลา Export นานเท่าไหร่ฮะ ที่คุณเห็นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันมันไม่เต็มใช่ป่ะมันไม่ full screen อะหรือข้างล่างตรงเนี้ย หรือข้างล่างตรงเนี้ยมันไม่ full screen อะ เพราะว่า พอ full screen แล้วอะ capture card มันกระตุกนะครับแต่พอเป็นอย่างเงี้ยพอไม่เต็มอะพอเป็นหน้าต่างเล็กอะมันไม่กระตุกนะฮะเล่นลื่นฉะนั้นก็ไม่เป็นไรทดสอบนี้ไปก็ได้นะครับเพราะจริงๆอะมันเล่นได้นะ มันเล่นเป็นแบบว่า มันเล่นเป็น full screen ได้นะฮะ เกมอย่างเงี้ยมันไม่ต้องห่วงหรอกลื่นอยู่แล้วนะครับไม่ลื่นก็อย่าเกิดเป็นคอมเลย นะฮะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเกมเนี่ย มีให้เล่นใน Mac นะครับ เผื่อใครแบบว่าแบบเอ้ยจะซื้อ Mac แล้วแบบกลัวไม่ได้เล่นเกมอย่างเงี้ย เล่นได้นะครับ ไปลูก เออ อึ๊บ ได้เนี่ย เพลินๆ ลื่นๆ ใช้ต่อจอยนะครับ นี่ผมต่อจอย พี สี่ นะครับ จอย พี สี่ จะเล่นง่ายกว่านะฮะ เกมนี้ต้องต้องจอยนะครับ คีย์บอร์ดไม่ถนัด คุณว่าข้างล่างนี้มีอะไรปะ คุณว่าข้างล่างนี้มีอะไรปะ เฮ้ย โธ่ เกือบแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Hollow Knight Silksong นะฮะ ถ้าเกิดใครจะซื้อมาเล่นเกมสุดฮิต เดี๋ยวเราไปนะครับ เราไปทดลองเกมโหดๆกันดีกว่านะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยใช้ในการทดสอบคอมพิวเตอร์ฝั่ง Windows กันนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีอัปเดตให้ Mac เล่นได้แล้วกับ Cyberpunk ครับผม แต่แนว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 เราไปขับรถดีกว่า อ่า
Then stop looking and hit the woof.
นี่ภาพก็เรียกได้ว่า สีสันสดใส สวยงาม ถามว่าคมไหมแน่นอนครับ มันไม่คมเท่ากับเล่นในคอม Windows ที่มีการ์ดจอแยกแน่นอน แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์แบบพอเล่นได้อ่ะ จุจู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 โอเคเนี่ยมันพอเล่นได้นะครับผม หกสิบ เฟรมสำหรับผมเนี่ย มาตรฐานผมเนี่ยไม่ได้สูงมาก หกสิบ เฟรมผมเล่นได้นะครับ เราลองไปโหลดอันอื่นสิ เราไปดูฉากแอคชั่นกันบ้างนะฮะ setting เดิมเลยนะครับ ผมไปดู setting อีกที เราใช้ เอ เอ็ม ดี Fidelity เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ใช้เป็น เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง นะครับ Frame Gen ขึ้นมา Maximum Resolution เราลอง หนึ่งร้อยสิ อยากรู้ว่า อ่า ยับนะครับภาพ
Are we fucking late? Is that her? Is that our target?
Sandra Dorset's protected under Echelon two Corps immunity.
ห้าสิบ เฟรม ผมว่าลดหน่อยดีกว่า เป็นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อึ๊บ อ่า ชึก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 อ่า ประมาณแถวๆนี้
Our girl's top shelf.
เออ ดีขึ้นนะฮะ
See.
เห็นเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเลขแปดนะฮะ
Fix it. Four bodies ain't cut. They're almost on.
อืมอืม
Don't let me bring in the dorm out of I def a slow
No way, not me.
อุ้ย ไปดิ ไปดิ ไหนไหน มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ มีอะไรให้เล่นอีกไหม ไม่มีปืนให้เก็บเลยเหรอ ไม่มีปืนให้เก็บเลย เรามี อื้อหือ เนี่ย เวลา particle ขึ้นเงี้ย frame rate ก็มีลงลงบ้างนะ ประมาณนี้ฮะสำหรับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับ อันนี้นะครับเป็นเกม Resident Evil สี่ Mercenary ดีกว่า อ่า เรามาลอง Mercenary กันนะครับ เดี๋ยวเราลองดู frame rate ว่า frame rate เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือดิบๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เปิดตัว Upscale นะฮะ เฮ้ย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 มา มามารวมกัน เอ้ย มาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ ลุงลุงมาตรงนี้ครับ ลุงลุงมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับผม หนีก่อนแล้ว ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ ห้าสิบ นะฮะ เราลองดูว่ามันปรับได้อีกไหม สมมุติถ้าเกิดเราเปิด upscale เป็น quality เอาเป็น quality เอาเป็น performance เลย อ่ะ หยาบๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพยับขึ้นนะฮะ ยับขึ้นพอสมควรเลย แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับผม Metal Effect เนี่ยมันจะไม่ได้เก่งมากในการ upscale ขนาดนั้นนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก เอ่อ เอฟ เอส อาร์ ของ เอ เอ็ม ดี หรือว่าแบบว่าของ NVIDIA อะไรเงี้ย พวก อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรเงี้ย มันจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกนี้ คอมเขาเอาไว้ทำงานไม่ได้เอาไว้เล่นเกม ไม่ได้เอาไว้เออเอาเอาเล่นเกม แต่ก็ เล่นได้อะครับ อุ้ย เออ ผมขอเป็น Quality แล้วกัน Quality มันจะได้กี่เฟรมอะ อึ๊บอึ๊บ ก็ หกสิบ เฟรม สำหรับผมเนี่ยผมโอเคนะ กับ หกสิบ เฟรมเนี่ยผมเล่นได้นะ เนี่ยภาพมันก็จะดีขึ้น ไม่ได้ยับมาก หมู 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 ได้ครับพี่หมู เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ ไอ้เหี้ยเหลือห้าวิ หมูยังไม่ตายเลย อ้าย หมูยังไม่ตายเลย หมดเวลานะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Resident Evil นะฮะ ลื่นๆครับ เล่นได้ ผมเคลียร์ไปหลายรอบแล้วทั้งเกมหลักทั้ง Separate Way ด้วยนะครับ ทีนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของข้อสังเกตกันบ้างดีกว่าว่าตัว Mac Mini M สี่ เนี่ยมีข้อสังเกตไหม มีไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของดีไซน์ปุ่มต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคแหละภาพรวมตัวเครื่องเนี่ยมันสวย แต่เขาก็บ่นกันเยอะแล้วเนาะเรื่องนี้รูแจ็ค สามจุดห้า ก็มาไว้ข้างหน้านะครับผมและผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาเราตัดต่องานเราไม่อยากได้เสียงที่มัน delay ใช่ปะก็ต้องเสียบสายสายก็ต้องโยงมาเสียบข้างหน้าอย่างเงี้ยมันหน้าตาไม่สวยนะครับแล้วก็อีปุ่มกดเนี่ยก็ไปอยู่ด้านใต้อะไรเงี้ยมันก็น่าเกลียดซึ่งผมก็ต้องซื้ออีตัวเนี่ย เป็น dongle นะครับสำหรับใส่ใต้ฐานของมันเนี่ยมาเสริมอีกทีมันก็จะใส่มาหน้าตาอย่างนี้ มันก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกก็คือมันก็ไม่ได้จบแค่จอคีย์บอร์ดอะไรที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะมันก็ต้องซื้อนู่นนี่นั่นมาเสริมอีกนะครับแล้วก็ แรมกับ เอส เอส ดี อันนี้นะครับ เอส เอส ดี จริงๆไม่ถึงกับอัปเกรดไม่ได้เลยแต่ว่ามันจะมีราคาสูงกว่าคอมพิวเตอร์ Windows หรือโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยแน่นอนนะครับในเรื่องของ เอส เอส ดี สองเทราไบต์ประมาณ หมื่นนิดๆอะฮะที่จะซื้อมาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมีมีมีขายอยู่นะครับลองหาข้อมูลดู แรมอันนี้แน่นอนอัปเกรดไม่ได้ต้องอัปเกรดตั้งแต่ตอนซื้อนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเกมเนี่ยเกมน้อยฮะเล่นเกมได้ไม่เยอะมาก หลายๆเกมที่ผมอยากเล่นก็ไม่ได้เล่นอย่างเช่น Resident Evil Requiem ที่กำลังจะเข้าเงี้ยก็ไม่ได้เล่นยังไม่มีบอกว่าจะเข้า Mac ไหมนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมประมาณนี้ฮะสำหรับ Mac Mini M สี่ ครับทดสอบให้ดูกันแบบจุกๆเนิร์ดๆเลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับสวัสดีครับ